บิดเป็นอะไรเลยครับ
จับไปนะ
ตัด อันนี้
ใส่ไปในนู้นนะ
รุนได้ปะนะไปเอานะปลาเนี่ย
ไม่รู้มัน
ไอช่อนเงี้ย ย่างกินเลยเนี่ย
มาไหลได้มาชอดเอาอีกแล้ว
โอ้โห
หมาอีกเลย
ผิดคิวอีกแล้วไอ้หนูเอ้ย ไหนวะนะ เอาไว้ไหนวะนะ
ข้างหน้า โน่นโน่นข้างหน้า
โอ้
ผมยิบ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 เลย
เนี่ยนะ นี่ปะ น่าใช่นี่เนี่ย โอ้โหผิดคิวนะพ่อหนุ่ม
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้โอ้โหแกงปลา
แข่งป้าได้
เออ
ปืนปล่อยไปวันนั้นตัวเท่านี้เนี่ย
เหรอ
โอ้โหแกงป่าร้อนๆครับแกงป่าร้อนๆช่อนครับ สาย5 โลครับ แต่มันโหลดนะครับตัวนี้มัน จะป้อมหน่อยอุ้ยหายเล็ก
ลึกมั้ย
ลึกดิ
เอาปล่อยไปเลย
ฮะ
ปล่อยไปเลยอย่าผูกไว้ในน้ำมัน
ฮะ
เออจะขังไว้ในน้ำไอ้ในกระชังนู้นก็ได้นะ โอเค
ยังไงนู่น เมียเบิร์ดได้เมีย ไม่มี งับนิ้วอ่ะ แป๊บเดียวผมเอาเลยนะ
ไปฝั่งนู้นไหม
นู่นนะ
ฮะ
นู่นเลยเหรอ
ผักตบป่ะ
อันนี้ไม่ค่อยมีเลยน้อยเดียว
เจอไหม
เนี่ยมันรูเขาตกเลยเอาละ
ฮะ
ลงละ
เอาลงดิโอ้โหพี่เก๋ลงเลยนะ
เอาดิฮะ
นั่นเนี่ยรู้อะไรเนี่ย
นี่รูเด็กกันนี่ เจอตัว ติดเลยนะไม่ได้อะ
ฮะ
ติดเลยไม่ใช่ เอา
หอยก็ไม่รู้ทำท่าดึก
<laughs> ติดปะน่าจะได้มั้ง
ติด
โอ้โหไซส์สวยครับ
แหม
กินยับครับ
เก้า
มีเปล่า ติดดิ
ใหญ่
ใหญ่
รูมันใหญ่
โอ้โห โอ้โหนี่มันโอ้โหปลาไหลพันปีปะเนี่ย
ไม่ใช่ รูมันใหญ่
โอ้โหใหญ่มากครับ ของจริงครับโอ้โหไซส์นี้สัก10 ตัวนะครับ เท่เลย ทิศลวงใหญ่เลยว่าเฮ้ยตรงนู้น เดี๋ยวครับโอ้โห ถ่ายไหมนะ
ได้
ใหญ่น่าจะใหญ่นะดูครับ โอ้โหใหญ่มาก
อู้ใหญ่ว่ะ
ใหญ่จริง ใหญ่ไหมนะ
ใหญ่ดึงดีจังเลยนะ
โอ้โห
อะไรวะ
ตัวไปโหลแล้วมั้ง
ไอชิบหาย
ฮะ ฮะ อะไรวะนะ
น่ากลัววะ
โห อะไรอะ
ไม่รู้ดิ
โอ้โหอะไรวะนะ โอ้โห หอย ยังใหญ่เลย
สุดยอด
โอ้โห สุดยอดครับโอ้โหไซโล
ปลามันกินกันว่าไปข้างนอกกัน
โอ้โหสุดจริงครับ ของแท้
ไปนอกกินนอก
ของแท้แน่นอน
รู้นะ
นะ
ตรงนี้ไม่ได้หลง
ฮะ
ตรงนู้นโอ้ขวดน้ำ นี่จริง
ทิดดูดิได้ไหม
ได้
ใหญ่ไง
ดึงมาอีกคัน มันออกไปนู่นนะ
น่าจะใหญ่ครับนี่นานาดูไว้นะครับ เย็นมาเลยเอาไงวะเนี่ย ใหญ่ครับถึงไม่ออกเลย ใหญ่ครับใหญ่ ยังไหนวะเนาะ ใหญ่ครับโอ้โหมีตัวรอดยากมากครับบอกเลย ออกวะ
ไม่ออก
โอ้โห ของจริง ออกแล้วออกแล้ว โอ้โหได้ครับพอได้ถ่ายพอได้ครับ ถือว่าไม่น่าเกลียดครับ
โอ้ติด
ตัดปะ
ตัดดิ เอามีดดิ
เบื่อแล้วนะ
ไป
เอาละครับได้เรื่องครับได้เรื่อง
เอาไปลงตรงไหนดี เอาตรงนี้ไหม
ถามอีกอะ
ไม่ใช่เนี่ย
เอาไม่รู้ดิกระป๋องอะ ได้หมดอะ ถ้าสดชื่น เป๊ะเลยครับหนึ่งเป๊ะเลยได้ปะ โอ้โหใหญ่
ดึงอย่างนี้ดิ
ใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่บ้าไม่รู้ว่าบอกใหญ่ไว้ก่อนอะ โอ้โหได้เรื่องครับเป็นไง โอ้โห
โอ้สวยที่ไหนเลย
ตัวสวยๆกันเลยครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจช่องของเรา นี่อาทิตย์ครับอาทิตย์วันนี้
เลือดซะ
โอ้โหสวยงามนะ ตัดได้ปะ
ให้เขาก่อนดิ
หาย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวพอตัดปุ๊บไปไงอุ้ยอุ้ยกระป๋อง
ปล่อยมันปล่อย
โอ้โหเฮ้ย อะไรวะนะ โอ้โหเลือด
เลือดดิ
นี่จับเลยเดี๋ยวนี้ตัดเลย
เอายาวไป ประกาศว่าสั้นๆเลย สั้นๆเลย
ไม่ได้เรื่องอะมีดไม่คม ได้เรื่องครับได้เรื่อง
เฮ้ย ดูดิดูน้ำดิ
ได้เรื่องดูน้ำด้วย ได้เรื่องครับฮะ
ติด
ได้เรื่องครับโอ้โห มีตัวรอดยากมากครับ ดูว่าดู อุ้ยที่ไหนนะ
อยู่นู่น
เสียงบุ๊บบุ๊บนู่นนะ ออกวะ สักครู่ครับสักครู่ สักครู่
ไม่ไหว
มาวะ
ไม่ไหว
ปล่อยไม่มาต้องคุยแล้วมั้ง เอาละครับรู้เรื่องครับรู้เรื่อง ดื้อจังนะครับไม่ยอมมาเฮ้ยมาแล้ว โอ้โห ได้เรื่องครับโอ้โหเป็นไง โอ้โหของจริงครับของจริง
เรียกกินดีนะกันอุ้ย
เฮ้ยโอ้โหไง
เชือกหลุดผมหลุด
ผมหลุด ได้เรื่องครับได้เรื่องได้เรื่องไหม เฮ้ย
ไม่แน่
บ้ารู้ ไม่แน่นะเอาดิ
อันนี้ปล่อยลอยเนี่ย
อยู่ปะ ฮะ ฮะ ใช่หรือ เออได้นะ
เออติดว่ะ
เอานะโอ้โห เอาก็แล้วครับ
ปล่อยลอย
ได้แล้วครับ ได้ปะ ไหนอะ
เหยียบมันอยู่เนี่ย
ได้ครับได้ครับโอ้โหใหญ่ครับ โอ้โหได้เรื่องครับโอ้โหไง
เออเมื่อกี้มองไม่เห็นเลย
โอ้โหไม่เห็นเหมือนกัน
เออ
เลยไปเฉย สายกำลังสวยครับโอ้โหกำลังแกงครับ
นี่
สองแต้ม
ไปตัดนู่นแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเขาไปตัดที่นู่น
เดี๋ยวไปตัดนู่นนี่มืด
อันนี้ก็ไม่แน่
เฮ้ย
ลองดูไหม
ลองดูดิ ดูดิ มาอะไรปะ
โอ้ยเราได้ใหญ่ อย่างนี้เขาไม่นะ
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยช่างกอบชอบแบบเนี้ย ช่างกอบชอบปลาไหลนะวัดอะ
ท่าน้ำนี่เอาไปท่าน้ำ
ต้องเปลี่ยนเนี่ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ ต้องหาอะไรตักมาใส่ดีกว่ามั้ย
เออมึงเทดิเดี๋ยวตักให้
ก็เท
เทนี่ทิ้งกัน ไม่ได้เทหายทั้งหมดเลยนะ
ทิศมีอะไรต่างประเทศ เรื่องครับ แป๊บเดียวเลย
ตัวก็ยังดี
ได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ รอดูได้เลย มีปะ
มี
ดึงอยู่เนี่ย
โอ้โหได้เรื่องครับ
สองคันนะ
ฮะ
สองคัน
เอายัดทำไหม
ยัดซ้ำก็เหยื่อมันหมดอ่ะ
เอาอีกคันแทนเลย
เออ
เอาแล้วครับได้เรื่องครับได้เรื่อง เฮ้ยทางนู้นเอ็ดอะไรหรือวะ
โคตรเลยเหี้ย
เก๋ก็เซียนปืนเขาเจียวเลยทางนู้นนะ เอาแล้วครับได้เรื่องครับ
โอ้โห
ฮะ
เจอตัวแล้ว
ใหญ่ปะ
ได้
อะไร
อืม ตัวอยู่เนี่ย
ได้เรื่องครับ มา มาเนี่ย
ไปเก็บไปทางนู้นแล้ววะ
ไหน
นี่มาทางนี้แล้ว
โอ้โหใหญ่ครับ ใหญ่ครับใหญ่ ดูครับ โอ้โหมาแล้วออกแล้ว ออกนะ เอาตอนแรกเหมือนจะมานะ
กี่เจอตัวอยู่
โอ้ดินครับดิน โอ้โหได้ครับโอ้สวย
สวยปะล่ะ
สวยสวยครับโอ้สวยงาม
กี่หมายยังไม่ติดเลยนะ
หางมันฮิ เดี๋ยวฟาดหน้าเลยวะ
เก็บนี้
ได้เรื่องครับ ได้เรื่องครับ
จะร้อนไม่ติด จะร้อนไม่ต้องนี่จะร้อนไม่ต้องเป็นวันเป็นคืน
ของผมไม่แน่นอะเข้าไปเต็มเลยอะ
ได้เรื่องครับ
ปิง
ไอ้อะไรวะที่พูด
เข้าไปทำอะไรที่กู
ก็เข้าเต็มมาทีก็กดตรงที่พูดมันก็ดูดเข้าไปตอนน้ำไม่
ผมแหวกไปแล้ว
โอ้โห
ของขึ้นแล้ว
โอเครู้เรื่องจบครับวันนี้ สวยงาม ครับกลับบ้านได้ครับวันนี้
ทำไมน้อยที่ไหน
น้อยปะ
เยอะ
เดี๋ยวเขาขวดเกินหลบก่อน
ยัง
เฮ้ย ไอ้นี่เก็บไปดีกว่ามั้ง
ขวดละ
เนี่ยไม่ใช่เนี่ย
ให้พี่ขวดเดี๋ยวใครว่าเก็บไว้ขายอันนี้เนี่ยเขากองไว้นี่
โอ้โห นี่อย่างครับไปเหยียบลงไอ้นี่เลย
เดี๋ยวเล่าเลยน้ำเลย
ในน้ำเองอะโคกเองอะ
โอ้โหไม่สีอะไรเราสี เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ใส่ไหม
ไม่ต้องใส่แล้วทิ้งเนี่ยเดี๋ยวเน่า
ผูกนี้ไม่ลงไง
โอ้โหพวกนี้เอาไหม